ผมเชื่อว่าหลายๆคนในวงการเกมตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับนั่นคือ Wooting หกสิบ HE นั่นเอง ถือว่าเป็นหนึ่งคีย์บอร์ดเล่นเกมที่มีกระแสฮือฮามากๆในปีที่ผ่านมา เห็นว่าราคา resale เนี่ยพุ่งสูงไปถึง หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน เลยนะ บางคนที่ยังไม่คุ้นเคยหรืออาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึง hype ขนาดนี้ เดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆให้ฟัง โดยปกติแล้วนะครับ Mechanical Keyboard หรือว่า Gaming Keyboard ที่เราใช้งานเนี่ย เวลาเราเอานิ้วกดสวิตช์ลงไปการทำงานมันจะเป็นแค่เปิดกับปิดเท่านั้น ถูกต้องไหม แต่ไอ้ Wooting หกสิบ HE เนี่ยเขาใช้ Magnetic Hall Effect Switch ก็คือทุกสวิตช์ในคีย์บอร์ดตัวนี้ด้านใต้ก็จะมีแม่เหล็กเล็ก ๆ แบบนี้อยู่ การทำงานของมันก็คือมันจะทำการส่งสัญญาณผ่านแม่เหล็กตรงนี้ทำให้ตัวคีย์บอร์ดสามารถรับรู้ระยะการกดสวิตช์ของเรา หรือระยะการรีเซ็ตสวิตช์เวลาเรายกนิ้วขึ้นได้ตามที่ใจเราต้องการ มันก็เลยส่งผลให้ตัวคีย์บอร์ดของเราจะมีการตอบสนองที่รวดเร็วแล้วก็ไวมากๆ เพราะแบบใครที่เล่นเกมยิงๆ อย่างพวก Valorant ซี เอส โก กับเกมที่ต้องมีการกดตอบสนองไวๆอย่างพวก โอ เอส ยู หรือพวกเกมแข่งรถเนี่ย มันจะเข้าไปช่วยเสี้ยววินาทีตรงนั้นของเราได้ทันใจมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ Mechanical Keyboard หรือพวก Custom Keyboard ทำไม่ได้นั่นเอง ทีนี้จากชื่อคลิปที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย หลายๆ คนที่กดเข้ามาดูก็คงต้องเกิดคำถามในใจแบบนี้แน่นอนว่า ถ้าเราอยากได้คีย์บอร์ดมาเล่นเกมหรือใช้งานทั่วๆไปดีๆ สักอันหนึ่งเนี่ย และมีงบประมาณอยู่ระดับหนึ่ง เราควรจะลงทุนซื้อ Custom Keyboard ดีๆ สักอันหนึ่งไปเลย หรือเลือกซื้อเจ้า Wooting หกสิบ HE ตัวนี้สำหรับคนที่อาจจะไม่มีเวลาดูจนจบนะครับ ผมขอเกริ่นไว้ตรงนี้สั้นๆ เลยว่าสำหรับคนที่ยังชั่งใจอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องมีมันเพื่อเล่นเกมเก่งขึ้นเลยครับ ไม่จำเป็นเลย ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีอคติกับเจ้า Wooting หกสิบ HE แต่อย่างใดเลยนะ ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดที่มีฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆเลย และส่วนตัวเองผมก็ใช้ทั้ง Wooting แล้วก็เจ้าโหมด Envoy ที่เป็น Custom Keyboard ของผมอยู่เหมือนกัน เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์และความรู้สึกจริงๆของคนที่ได้ลองใช้ทั้งสองแบบมาแล้ว ให้ทุกคนได้ลองคิดตามกัน ทีนี้เรามาดูการใช้งานจริงของเจ้า Wooting หกสิบ HE กัน ยกตัวอย่างเช่นสำหรับคนที่เป็นคนพิมพ์คีย์บอร์ดไวๆพิมพ์เร็วจนแบบพิมพ์ผิดบ่อยๆเนี่ยเราสามารถปรับระยะการกดหรือ actuation point ให้ตอบสนองช้าขึ้น เราจะได้ออกแรงกดลึกขึ้นเพื่อให้ตัวคีย์บอร์ดมันทำงานนั่นเอง หรือในบางเกมอย่างเช่นพวกเกมขับรถ ก็สามารถปรับให้การเหยียบคันเร่งของเราเนี่ยขยับช้าเร็วตามที่เรากดลึกตื้นได้นั่นเอง เกมประเภทนี้นะครับถือว่าเห็นผลมากๆ ถ้าใช้ Wooting หกสิบ HE นะ ต่อมาก็จะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เรียกว่า Rapid Trigger การทำงานของมันก็คือเมื่อเราเปิดใช้งานแล้ว เราจะสามารถเซตระยะการรีเซ็ตของตัวสวิตช์ได้แบบรวดเร็วยิ่งขึ้น ยิ่งเราตั้งไวมากๆเนี่ยเวลาเรายกนิ้วขึ้นนิดนึง ตัวคีย์บอร์ดก็จะตัดสัญญาณออกและทำให้เรากดต่อได้ทันทีเลย ซึ่งโดยปกติคีย์บอร์ดที่เราใช้งานทั่วไปเนี่ยเราต้องกดลงไปสุดแล้วก็ยกนิ้วขึ้นเกือบสุดเพื่อให้มันทำงานอีกครั้งถูกไหมตรงนี้มันเลยเป็นข้อได้เปรียบของคนที่ชอบการตอบสนองไวๆหรือคนที่เล่นเกม เอฟ พี เอส นั่นเอง ซึ่งจากที่ผมได้ลองไปใช้เล่นอย่างในเกม Valorant มาก็ถามว่าเห็นความต่างไหม ก็ตอบได้เลยว่าเห็นความต่างในการตอบสนองนะครับ แต่สุดท้ายอ่ะเราก็ต้องพึ่ง aim ที่แม่นยำของเราอยู่ดีถูกไหม เพราะฉะนั้นฟีเจอร์ที่เหลือนะครับผมจะไม่พูดซ้ำละกันเพราะว่ามีคนทำรีวิวกันไว้หลายคนแล้ว อย่างช่องของภูหรือว่าช่องของเฟรชนะครับที่มีการลงลึกการใช้งานกันไว้ดีมากๆ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะ ผมจะเน้นไปทาง feeling ในการใช้งานมาแล้วมากกว่า ทีนี้หลายๆคนที่ติดตามมาก็จะเห็นได้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเข้าไปอยู่ในวงการ Custom Keyboard มาแล้วมันก็ถือว่าเป็น hobby ใหม่ที่ผมชอบมากเลยแหละ และปัจจุบันตัวที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Mode Envoy ก็เป็น Custom Keyboard แบบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ราคาที่ผมได้มาเมื่อปีที่แล้วแบบ bare bone เลยนะ ก็จะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะ แบบยังไม่รวมสวิตช์แล้วก็ Keycap แต่พอรวมๆแล้วมันก็จะอยู่ประมาณ หมื่นสี่พัน นิดๆประมาณนี้นะ เท่าที่จำไม่ผิด ซึ่งสัมผัสการกดและเสียงของบอร์ดตัวนี้ วัสดุงานประกอบต่างๆ ด้วยความที่เราสามารถกำหนดได้เองแทบทุกชิ้น ก็บอกได้เลยว่ามันให้ feeling การใช้งานและบ่งบอกความเป็นตัวเราได้ดีมากๆเลยนะ ยังไงเดี๋ยวก็ลองไปฟังเสียงเปรียบเทียบกันดีกว่าครับ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเจ้าตัว Wooting หกสิบ H E ตัวเนี้ยมัน mod ไม่ได้นะ ทุกคนก็สามารถถอดสวิตช์ออกมา lube ให้ feeling การกดมันน่าฟังขึ้นได้ หรือจะเปลี่ยนไปใส่เคสอลูของแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่น Tofu หกสิบ หรือทาง Wooting เองเขาก็ทำเคสอลูเมสแยกขายออกมา ซึ่งผมว่าของ Wooting ราคามันแพงไป ส่วนตัวผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ให้ไปใช้พวกเคส Tofu หกสิบ ยังดีกว่า มีสีให้เลือกเยอะอีกด้วย แต่สำหรับคนที่ไม่อยาก mod นะครับร่างเดิมๆที่มันตรงออกมาจากกล่องเนี่ย มันก็จะเป็นเคสพลาสติกระดับกลางๆนะ ซึ่งเดี๋ยวผมลองเคาะให้ดู เนี่ย มันก็ให้ความแน่นอยู่ แต่ว่ามันก็ยังเป็นแบบเคสเคสพลาสติกอะนึกออกปะ ตัววัสดุของ Keycap ที่เขาใช้ใน Wooting หกสิบ H E ตัวเนี้ยก็เป็นแบบ พี บี ที นะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ให้สัมผัสที่โอเคแหละ แต่ว่าสิ่งที่ผมติดอันนึงก็คือ Lekker Switch นะครับ ก็คือ Switch ที่อยู่ในคีย์บอร์ดตัวเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าต่อให้เอาไป lube แล้วอ่ะ เสียงมันก็ยังสู้ Custom Keyboard ตัวอื่นๆไม่ได้อยู่ดี และคุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนไปใช้ Switch แบบอื่นได้อีกด้วย ที่มันไม่ใช่พวกแบบ Magnetic Switch นะนะ เพราะจะทำให้เสียฟีเจอร์หลักของคีย์บอร์ดตัวนี้ไป อีกจุดหนึ่งก็คือนี่คือคีย์บอร์ดไซส์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ที่ผมคิดว่าใช่ มันประหยัดพื้นที่บนโต๊ะคอมจริง แล้วมันก็เอาไปเล่นเกมได้แบบมันๆเลยแหละ แต่ก็อาจจะไม่เหมาะกับหลายๆคนที่อยากเอาไปใช้ทำงานด้วยเช่นกัน ด้วยข้อจำกัดของปุ่มต่างๆนะนะ ก็คือตอนผมเล่นเกมเนี่ย ผมก็ใช้ Wooting เป็นหลักใช่ไหม แต่เวลาผมจะใช้ทำงานตัดต่อหรือว่าพิมพ์งานเนี่ย ก็ต้องสลับไปใช้คีย์บอร์ดตัวอื่นที่มันฟังก์ชันครบกว่านี้อยู่ดี อย่างพวก Arrow Key หรือว่า F-row ด้านบนนั่นเอง แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะมีคีย์บอร์ดหลายๆอันมานั่งสลับให้ยุ่งยากถูกไหม ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่าผมแนะนำทุกคนให้ซื้อ Wooting หกสิบ H E ไหม อืม ก็อาจจะนะ ถ้าคุณอยากได้มันจริงๆ เพราะถ้าคนที่เคยดูรีวิวตัวนี้มาแล้วทั้งของไทยแล้วก็ของเมืองนอก ก็จะได้ยินเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าคุณใช้คีย์บอร์ดตัวนี้นะ คุณก็จะได้เปรียบในการเล่นมากกว่าคนอื่น และนี่ก็คือ gaming keyboard ที่มีการตอบสนองที่ไวที่สุดในตอนนี้ ซึ่งผมว่าก็ต้องยอมรับว่า อืม มัน มันก็ใช่ครับ มัน มันก็จริง แต่ตอนใช้งานจริงเห็นผลต่างขนาดนั้นไหม ก็คือไม่ต่างขนาดนั้นนะครับ ถ้า aim คุณไม่ได้โหดมากจริงๆ อย่างผมที่แบบว่าเล่นไม่เก่งมากนี่คือ peek ไปเจอผู้เล่นคมๆก็คือหัวแตกอยู่ดีนะ มันก็เลยทำให้ผมไม่เห็นความแตกต่างมากเท่าไหร่ ก็คือแบบก็คือเล่นกากนั่นเองเลยไม่เห็นความแตกต่างนะ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะครับ เพราะว่าผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นคีย์บอร์ดที่มีเทคโนโลยีที่เจ๋งมากๆตัวหนึ่งเลย เอาจริงๆผมอะชอบซอฟต์แวร์ของ Wooting มากเลยนะครับ ก็คือ Wootility ที่สามารถปรับผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ยังสามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้อีกมากมาย แล้วก็เซฟลงคีย์บอร์ดได้เลย เวลาเราเอาไปเสียบคอมเครื่องอื่นเนี่ย setting มันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มารันใน background ให้เปลืองพื้นที่ในคอมอีก หรือฟีเจอร์เจ๋งๆ อย่าง Rapid Trigger ที่ผมว่าเนี่ยคืออนาคตของวงการ gaming keyboard จริงๆ ใดๆก็คือนะครับประสบการณ์ของเจ้า Wooting หกสิบ HE เนี่ยมันจะต่างออกไปกับ skill ของผู้เล่นแต่ละคนแน่นอน ขอย้ำอีกทีว่า Wooting หกสิบ HE ไม่ใช่คีย์บอร์ดที่ราคาถูก ยิ่งถ้าเอาไป mod ต่างๆ เปลี่ยนเคสอีกราคาก็คือแพงกว่า หรือว่าพอๆกันกับ custom keyboard ดีๆหลายตัวแน่นอน ถ้าคุณคิดจะลงทุนกับคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย ต้องมั่นใจว่ามันจะเข้ามาตอบโจทย์และแทน gaming keyboard ตัวเก่าของคุณได้แน่นอน ถ้ารู้สึกว่า performance หรือว่าเทคโนโลยีตรงนี้จะเข้ามาตอบโจทย์คุณจริงๆ ก็เข้าสู่ชอบก็จัดประหยัดทำไมไปเลยครับ แต่อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่าจากที่ผมใช้มานะครับ คุณไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งนี้เพื่อเล่นเกมเก่งขึ้น ถ้า goal ของคุณคืออยากพัฒนาฝีมือการเล่นให้ดีขึ้น ลองเปลี่ยนไปฝึก aim training บ่อยๆ พัฒนา game sense ต่างๆ และเป็น teammate ที่ดี ผมเชื่อว่านั่นมันก็คือการพัฒนาที่ไม่ต้องลงทุนเช่นกันครับ โดยรวมทั้งหมดของคลิปนี้ ผมชอบเจ้า Wooting หกสิบ HE นะ แต่มันจะไม่มีทางมาแทนที่ Custom Keyboard ของผมแน่นอน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเทคโนโลยีนะ กดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป
Pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah, ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Work with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the.